สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาต่อกับข้อที่สี่ในเรื่องของจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรงกันนะคะ ข้อที่สี่นะคะคำถามคือจงหาพิกัดของจุดกึ่งกลางนะคะของส่วนของเส้นตรง ซึ่งเชื่อมด้วยทั้งสองจุดนี้นะคะ อ่าข้อนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะ ข้อนี้คุณครูอันอันดับแรกเดี๋ยวกำหนดจุดกึ่งกลางดีกว่าเนาะอ่ะครูให้ P เหมือนเดิม ให้ P แล้วก็พิกัด x y นะคะ เป็น จุดกึ่งกลาง อ่า เป็นจุดกึ่งกลางที่เราต้องการนะคะ ทีนี้เราก็มาหา x กับ y นะคะอาหา x ก่อน นะคะ x ก็เหมือนเดิมเขาเป็นเส้นตรงที่มันเชื่อมจุด พี หนึ่ง กับ พี สอง แบบนี้เนาะ เนี่ย แล้วเราก็หาจุดกึ่งกลางของมัน นี่ ไอ้จุดกึ่งกลางตัวที่อยู่ตรงกลางเนี้ย เราให้เป็นตัว p เนี่ย มันเท่ากับอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ทีนี้แปลว่าพิกัด อ่า x เนี่ย ก็คือเอาค่า x มาบวกกันเนาะ แล้วหารสอง อันนี้ x หนึ่งบวกกับ สาม เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะ แล้วก็หารสองเลย แล้วก็เขียนเลย แล้วก็ทั้งหมดหารสอง แบบนี้เลยค่ะ ทีนี้ต่อไปเราก็รวมต่อ x หนึ่งบวกด้วย สาม เอ็กซ์ หนึ่ง มันก็ใช้วิธีการ บวกกันของพหุนามนะคะ เราก็เอาสัมประสิทธิ์ตัวข้างหน้ามารวมกัน ถ้าไม่ได้ระบุตรงนี้มันคือเลขหนึ่งนะ หนึ่งบวกสามตัวนี้เป็นสี่ ก็จะเป็น สี่ เอ็กซ์ หนึ่ง ทั้งหมดหารสองค่ะ ทีนี้ก็หารกันเลยนะคะ เอาตัวเลขมาหารกัน สี่ หารสอง ก็ได้เป็นสอง นะคะ ก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ หนึ่ง แบบนี้จบเลยทุกคน ทีนี้ต่อไปเป็น y ค่ะ อ่า พิกัด y อันนี้ก็จะเป็น y หนึ่งบวกกับ สาม วาย หนึ่ง นะคะ นี่ก็เขียนไป ทั้งหมดหารสอง เอ้า เหมือนกับ x เลย แค่เปลี่ยนตัวแปรนะคะ อ่า ก็จะได้เป็น สี่ วาย หนึ่ง นะคะ ทั้งหมดหารสอง อ่า แล้วก็หารกันก็จะได้เป็น สอง วาย หนึ่ง จบแล้วทุกคน อ่า ดังนั้นเราก็สามารถสรุปได้เลยว่า ดังนั้นนะคะ อ่า ดังนั้นพิกัด นี่ จุด กึ่งกลาง คือ นี่ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะ x เนาะ ส่วน y ก็คือ สอง วาย หนึ่ง ก็คือจบได้เลยค่ะ สำหรับข้อที่สี่นะคะ ประมาณนี้ทุกคน โอเคเนาะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปคือข้อที่ห้าได้เลยค่ะ ข้อที่ห้านะคะ เขาให้ P นะคะ มีพิกัดเป็น สอง หนึ่ง และ Q นะคะ มีพิกัดเป็น หก ห้า นี่อะ ถ้าเราลองวาดรูป อันนี้ถ้าลองวาดรูปนะ อันนี้ P ส่วนอันนี้ Q นะคะ P เนี่ยมีพิกัดเป็น สอง หนึ่ง ส่วน Q มีพิกัด หก ห้า อ่า ส่วนของเส้นเส้นตรงเชื่อมทั้งสองจุดเลยค่ะแบบนี้ ทีนี้คำถามเขาก็คือว่าจงหาความยาวของส่วนของเส้นตรงนะคะ ซึ่งเชื่อมจุดนี่ A นะคะ กับจุดกึ่งกลางของ พี คิว แปลว่าเราต้องหาจุดกึ่งกลางของ พี คิว ก่อน อ่ะ สมมุติว่าคุณครูให้ จุดกึ่งกลางของ พี คิว เนี่ยคือ M นะคะ แล้วทีเนี้ย ครูเอาเป็น B ดีกว่า เอาเป็น B <laughs> เอาเป็น B เนาะ อ่ะ จุดกึ่งกลางคือ B สมมุติว่าคุณครูให้เป็นจุดนี้คือจุด x กับ y อันนี้คือกึ่งกลางนะคะ แล้วทีนี้คำถามเขาก็คือว่าให้หา ให้หาอันนี้นะ ก็คือมันมีทั้งจุด A เนาะ อันนี้ A ก็คือ แปด สอง กับจุดกึ่งกลางของจุด พี คิว ตัวนี้ที่เรากำหนดให้เป็น B อันนี้ก็คือ x y อันเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราลากจุดนะคะ สมมติว่านี้เป็นจุดเนาะ อันเนี้ย นะคะ เนี่ยเส้นสีม่วงๆเนี่ยยาวเท่าไหร่เอ่ย แปลว่าข้อนี้ใช้ความรู้ทางเรื่องของจุดกึ่งกลาง นะคะ จุดกึ่งกลางแล้วก็ แล้วก็ ให้ใช้ความรู้ในเรื่องของความยาวนะคะ ระหว่างจุดทั้งสองจุดนะคะ เวลาเราเชื่อมเป็นเส้นตรงแล้วนะคะ ก่อนอื่นเรากำหนดก่อน อ่ะ อันนี้เป็นการทดนะคะ อันนี้เป็นการทดนะคะ นักเรียนอาจจะวาดหรือไม่วาดลงในการบ้านนี้ก็ได้นะคะ ชื่อ นี่นะคะ เป็นการทด อ่ะ ทีนี้คุณครูเริ่มเลยนะ อันนี้เป็นวิธีทำ อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ ครูให้ก่อน ให้จุด B เนี่ย x กับ y เนี่ย นะคะ เป็นจุดกึ่งกลาง ของส่วนของเส้นตรง พี คิว ก็คืออธิบายตามรูปนี้นะคะ ทีนี้นะคะ พิกัด B ก็คือ อ่ะ x เท่ากับอะไร y เท่ากับอะไรนะคะ เราก็หาออกมา คือ x เนี่ย อ่ะ ก็เอาค่า x ทั้งสองนี้มาบวกกันเนาะ แล้วก็หารสอง สองบวกหกหารสอง นี่ก็เท่ากับแปดหารสองก็เป็นสี่ ส่วน y นะคะ ก็ค่า y มาบวกกันหนึ่งบวกห้านะคะ หารสอง ซึ่งเป็นหกหารสองก็ได้เป็นสาม จบแล้ว ดังนั้นเราจะได้ ดังนั้นจุด อ่า จุด B เนี่ยก็คือจุดสี่สามนะคะ ซึ่งเป็นจุดกึ่งกลาง ของส่วนของเส้นตรง พี คิว โอเคไหม อันนี้คือสี่สาม นี่ทดทดไว้ ทีนี้เราได้ตรงนี้แล้วก็คือสี่สาม ก็หาความยาวนะคะ หาความยาวนะคะของ เอ บี นะคะ ก็จะได้ นี่ ถ้าดูจากรูปนี้นะคะนี่ เอ บี เนาะ อ่า จะเห็นว่าที่อาทิตย์ก็คือว่าดูก่อนว่ามันมี x เหมือนกันไหม x ไม่เหมือนกัน y ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราใช้สูตรเลยนะคะ จำได้ไหม ใส่ square root นะคะ แล้วก็เอา x ลบ x นะคะ x หนึ่งลบ x สองบวก y หนึ่งลบ y สองเนี่ย อ่ะครูเอานี้ตั้งก่อนนะคะ ก็แปดลบสี่นะคะ ทั้งหมดกำลังสอง บวกกับ y ก็คือสองลบสามนะคะ ทั้งหมดกำลังสอง นี่ แล้วเราก็หาต่อนะคะสำหรับอันนี้ อ่า ฟึบนะคะแปดบวกแปดลบสี่ก็ได้เป็นสี่เนาะสี่กำลังสองก็เป็นสิบหกค่ะ บวกกับสองลบสามก็ได้เป็นลบหนึ่งนะคะลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองก็ได้เป็นหนึ่งดังนั้น เอ บี ของเราเนี่ยก็คือรูทสิบเจ็ดนั่นเอง นี่นี่เส้นตัวนี้ยาวสิบเจ็ดที่เขาต้องการถามค่ะดังนั้นเราก็สามารถสรุปได้เลยนะคะ <laughs> ก็คือว่าคำถามเขาถามอะไรก็เอามาเขียนคำถามก็คือเนี่ยจงหาความยาวแล้วก็สรุปว่าดังนั้นความยาวของส่วนของเส้นตรงที่เชื่อมจุด A นะคะกับจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง พี คิว เนี่ยคือรูทสิบเจ็ดนะคะเอาข้อความนี้มาเขียนเลยนะคะอ่าสำหรับข้อที่ห้านะคะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะให้ทุกคนเห็นภาพกว้างก่อนนะคะนี่ก็คือเป็นวิธีการในการหาสำหรับข้อนี้นะคะอ่ะอาจจะใช้คำว่าหน่วยเลยก็ได้นะเพราะมันไม่ได้ระบุหน่วยมานะคะก็ตอบแล้วเนาะสำหรับข้อที่ห้าต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปคือข้อที่หกได้เลยค่ะ